อาหารที่ผสมแล้วนะครับ อยู่ได้จนเราใช้หมดเลยนะครับ อยู่ได้จนเราใช้หมดเลยนะครับ ใครที่ได้อาหารไปแล้ว อันนี้คืออาหารเก่านะ ที่ที่เอา เอาวางทิ้งไว้นะครับ แล้วมัน นะครับขึ้นราขึ้นอะไร แต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะผสมใช้ อันนี้จะเป็นอาหาร ครึ่งซอง อาหารครึ่งซอง อ่ะใส่นะ ใส่นี้ครึ่งซองนะ อ่ะนี่ ใส่ไปครึ่งซองนะครับนะวิธีผสมอาหาร ใส่ครึ่งซองแล้วนี่ครึ่งซองนะ แล้วก็นำน้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่อัตราส่วนนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยล่ะ นี่ หนึ่งจุดห้า ลิตร เติมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ วิธีผสมอาหารนะครับ พอดีอาหารหมดเนาะ นะพอดีอาหารหมดนี่ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรผสมเลย นะครับผสม นะครับให้มันละลาย ทำอาหารให้มันละลาย เสร็จแล้วก็บรรจุขวดนะครับ นี่ละลายแล้วนะครับ พออาหารละลายนะครับ ก็บรรจุใส่ขวดนะครับ ก็นี่เลยบรรจุใส่ขวด เรียบร้อย นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ผสมแล้ว นะปิดฝานะครับ เก็บไว้ในที่ร่มหรือว่านะครับไปแช่ตู้เย็น นะครับไปไปแช่ตู้เย็นหรือเก็บในที่ร่มได้เลย อันนี้คือเป็นน้ำอาหารได้แล้ว สามารถนำไปให้ไรแดงได้เลยนะครับ ให้ไรแดงได้เลย อ่ะนี่ ผมก็จะให้เลยเห็นไหม ผสมเสร็จใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรเลย เนี่ยเรียบร้อยครับ วิธีการให้อาหารไรแดง ของเรา เก็บไว้ในที่ร่มหรือใส่ตู้เย็นนะครับ อาหารที่ผสมแล้ว อาหารหมักไว้เกือบเดือนแล้วมีกลิ่นสามารถใช้ได้อ่ะปกติครับพี่นะครับ ยิ่ง ยิ่งหมักนานยิ่งใช้ดีครับ แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นนะเป็นเรื่องปกตินะครับ มีกลิ่นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสามารถใช้ได้นะครับใช้ได้ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ พอผสมในน้ำแล้วนะมันก็ไม่ได้มีกลิ่นรบกวนเรา นะผสมในน้ำแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นรบกวน